สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลเลย์คลิปนี้เราจะมาพูดถึง skill การเซตที่ยอดเยี่ยมของกัปตันคนเก่งของเราพู่พรพรรณนะครับ เธอก็ได้รับคำชื่นชมจากต่างประเทศกันเยอะมากๆเลยนะครับ มาใน เอ วี ซี ครับรอบนี้ แมตช์ที่ไทยเจอกับไต้หวันในนัดที่ผ่านมา ก็มีช็อตเด็ดการเซตของเธอนะครับ ที่หลายคนชอบมาก คือการที่เธอหันหน้าเข้าเน็ต แล้วก็มีการเซตให้บีมพิมพิชยาตบไปแบบปังๆฟังๆเลยนะครับ ซึ่งการเซตของพู่แบบนี้แฟนๆก็แซวว่านี่แหละครับ ทายาทเจเจนุสราต้อมคำ มีการหันหน้าเข้าเน็ตเซตแบบปังๆนะครับ หลอกคู่แข่งได้แบบสนิทไม่มีบล็อกเลย งานนี้บีมก็เลยได้ตบแบบฟังๆอย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับในนัดที่แล้ว พู่เธอทำหน้าที่กัปตันและทำหน้าที่ของตัวเซตได้ดีเยี่ยมแล้วครับ เราก็ต้องรอติดตามสาวไทยนะครับ วันนี้อย่าลืมครับ สิบเก้านาฬิกาไทยพบกับฟิลิปปินส์